สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะโดยเฉพาะไพ่หมอนะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะก่อนจะมารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะในวันนี้คุณที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คุณอาจจะเป็นคนโสดนะคะคนที่แบบว่ามีความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่ได้รู้ว่าต้องตกลงปรงใจกับใครก็ได้นะคะหรือเข้ามาเห็นในชั่วโมงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหงานะคะอยากจะมีคู่ขึ้นมาหรือเกิดการเปล่าเปลี่ยวก็ได้นะคะในไพ่วันนี้หัวข้อของหมอคืออ่าอาจจะรู้สึกว่าโสดมาสักพักระยะหนึ่งแล้วบางทีอารมณ์อยากจะรู้สึกว่าอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ได้แต่วันนี้ฟังหัวข้อหมอดีๆนะคะสิ่งที่หมอบอกในวันนี้อ่ามันอาจจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดพลังงานด้านที่คุณรู้สึกว่าสบายใจหรือมันโอเคกับคุณก็ได้นะคะในวันนี้อ่าวงเล็บนะคะหมอต้องบอกเลยคุณน่ะนะคะ หมอมีอะไรจะบอกนะคะคือคุณนะมีเกณฑ์นะคะจะได้เสียสาวนะคะจุดๆๆนะคะก่อนปีใหม่ค่ะแล้วก็คือมันเลิศนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะไม่รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะมี อารมณ์แบบได้กินอะไรแซ่บๆตกถึงท้องเราก็ได้นะคะในก่อนในปีใหม่นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะอ่าเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะหมอขออนุญาตเปิดดวงคุณเลยนะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดสำหรับคนโสดนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่นะสิ่งที่หมอบอกนะคะอาจจะไม่เห็นในคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะเป็นคำตอบที่มันรู้สึกว่าโอ้ย พลังงานพุ่งพล่านนะคะความรู้สึกว่าอืมมันน่าจะใช่หรือมันน่าจะดีก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะอ่ะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์เนาะอย่างที่หมอบอกค่ะมีอะไรจะบอกว่ามีเกณฑ์อาจจะได้เสียสาวผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะนะอ่ะเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรอ่ะโหไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะอ่ะในช่วงเนี้ยจะเนื้อหอมค่ะกินแซ่บ กินหรูอยู่สบายนะหมอต้องบอกเลยนะเกณฑ์คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าบางทีคนที่เราคิดไว้หรือนึกไว้ในใจเนี่ยมันอาจจะตรงปกเราก็ได้นะคะใครที่เล่นแอปพลิเคชันเลื่อนผ่านกันไปเลื่อนผ่านกันมาสุดท้ายมันคลิกกันหรือเขาเดินทางมาหาเรานะคะหรือทาบทามความรู้สึกกันก็ได้เราอาจจะมีเกณฑ์ได้กินเด็กหรือเด็กได้กินผู้ใหญ่ก็ได้ในไพ่วันนี้นะคะมันเป็นไปได้สูงเลยหรือบางคนบางกรณีอาจจะกลับมากินแซบกับคนที่เคยคุยกันไปแล้วนะคะหรือเราไม่สนใจเราปล่อยผ่านนะคะในกรณีเนี้ยเกิดการจริงจังนะคะเกิดการอยากรู้สึกว่าสานความสัมพันธ์ก็ได้จากตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะในไพ่วันนี้อาจจะสลับกัน ตัวคุณเองว่าอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือรู้สึกว่าเล่นๆไปก่อนยังไม่จริงจังนะคะตอนนี้อาจจะมีความจริงจังขึ้นมาได้และไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะเป็นไปได้สูงที่คุณจะได้กินเด็กหรือเด็กกินผู้ใหญ่เพราะว่ามีความแซ่บที่เกิดขึ้นนะว่าระหว่างคุณกับเขานะคะบางทีมัน spark แล้วมันติดปุ๊บก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะมีเกณฑ์บางคนบางกรณีเนี่ยคิดว่าจะไม่ใช่พอมีความสัมพันธ์กันไปแล้วลึกซึ้งมีเกณฑ์ได้น้องนะคะมีบุตรมีอะไรกันนะสิ่งที่หมอบอกระวังเกณฑ์การตั้งครรภ์แบบฉับพลันด้วยนะคะสิ่งที่หมอบอกดูแลตัวเองดีๆถ้าใครยังไม่พร้อมหรือบางคนบางกรณีไม่คิดว่าจะมีดันมีเฉยก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนคุมแล้วเหนือความคาดหมายธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นก็ได้นะคะการตั้งครรภ์เนาะสิ่งที่หมอบอกกินแซบนะคะ กินแซบในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้หรือคนเก่าวนกลับมารีมิกกันใหม่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันเป็นพลังงานที่รู้สึกว่ามันเจอปุ๊บมัน spark มันติดปั๊บรู้สึกว่าพลังงานไฟมันร้อนแรงนะคะหรือว่าพลังงานอ่าถ่านไฟเก่ามันคุไวก็ได้นะคะหรือคุณกับเขามันมันมันเขาเรียกอะไรนะมันเหมาะสมกันชั่วโมงนั้นตอนนั้นก็ได้คุณมีเกณฑ์สูงที่หมอบอกว่าเขานัดเดทนัดเที่ยวกินข้าวดื่ม drink มันเป็นไปได้สูงเลยค่ะในตอนนี้หรือบางคนบางกรณีบรรยากาศมันพาไปอะค่ะหมอนิ่มเอออย่างนั้นเลยที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีนะคะ อ่าพอติดปุ๊บติดใจปั๊บอย่างเงี้ยส่งเสียการเงินเลี้ยงดูนะคะการ support หรือบางคนบางกรณีบินตามเลยค่ะไปเที่ยวหรือเขาขอวีซ่าให้เรานะคะไปท่องเที่ยวหรือติดตามก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันมีเกณฑ์การเกิดขึ้นปีใหม่เนี้ยหมอมองว่า New Year เนี้ยก่อนปีใหม่คุณได้กินแซบนะคะแล้วก็กรณีเนี้ยคุณมีโอกาสเสียสาวที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นไปได้สูงพลังงานมันรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันน่าค้นหามันมีอะไรที่น่าสนใจมันมีอะไรที่ดึงดูดกันนะคะสิ่งที่หมอบอกต่อบางคนบางกรณีบอกว่าโหเลิกลากันไปเป็นปีแล้วมันจะกลับมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คราวนี้มันเป็นไปได้สูงมันอาจจะมีเหตุจูงใจว่าเขาขอความช่วยเหลือเราเราขอความช่วยเหลือเขาก็ได้หรือรู้สึกว่าไม่ได้เจอกันนานขอคุยนัดกินข้าวกันสักหน่อยหรือไปเที่ยวไปดิ้งไปดื่มที่หมอบอกหรือว่าไปไปแดนกันหรือรู้สึกถูกใจรู้สึกสเปคหรือบางคนบางกรณีพาเราไปกินไปเที่ยวไปดื่มแล้วไปเจอคนอื่นเกิดการหึงหวงเราขึ้นมาเงี้ยการหึงหวงเขาเกิดการที่แบบต้องมาจบในรูปแบบนั้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกในการกินแซบก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่หรือตัวเราเกิดการหึงหวงเขาเขาเกิดการเสียดายขึ้นมาเราเสียดายเขาก็ได้นะคะหรือช่วงนี้เขากลับมาโหหุ่นกำลำนะคะลำสันดูดีขึ้นก็ได้ที่หมอบอกนะคะเห็นแล้วเขาเรียกอะไรนะ น้ำลายหยดก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านตรงนี้ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่โสดคนที่ยังไม่ชัดเจนนะคะพลังงานที่แบบยังมีตัวเลือกเยอะนะคะหรือคุณเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกคราวนี้คุณอาจจะหยุดที่เขาคนเดียวก็ได้หรือตัวเขาหยุดที่เราคนเดียวก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ขอให้พรเนี้ยสำเร็จนะคะ ในสามวันเจ็ดวันนี้นะขอขอให้คุณได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาบางคนบางกรณีอยากไปต่างประเทศอยากมีแฟนชาวต่างชาติต่างภาษาก็ขอให้สมหวังบางคนขอให้เจอสายเปย์คนเลี้ยงดูนะคะคน support หรือบางคนอยากกินเด็กก็ขอให้ได้เด็กสมปรารถนาหรือบางคนผู้ใหญ่อยากกินเด็กก็ขอให้สมหวังนะคะมันเป็นได้ทั้งหญิงและชายนะในคลิปวิดีโอนี้หรือเพศเดียวกันเพศตรงข้ามนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดคนเก่าเขากลับมาปิ๊งปังเราหรือเขารู้สึกในเวอร์ชั่นที่มันเร่าร้อนคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ return ได้เช่นกันนะคะหมอเป็นกำลังใจให้เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะขอให้คุณเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศแล้วขอให้เป็นช่วงเวลาที่ปลดล็อกมีความสุข happy นะทั้งเราทั้งเขานะคะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็อาจจะมีสถานะความมั่นคงที่ชัดเจนมากขึ้นในเร็วๆนี้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้ถ้าใครอยากเดินทางไปต่างประเทศก็ขอให้ได้เที่ยวต่างประเทศสมใจนะคะให้ได้ไปเที่ยวไปทัวร์ในสิ่งที่เราปรารถนาหรือประเทศที่เราอยากไปนะคะดวงคุณเปิดแล้วนะคะแล้วก็พลังงานก็ดีด้วยเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะอ่ะระวังตัวไว้อาจจะเสียสาวนะจ๊ะสาวๆเนาะอ่ะมันรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอ่ะหมอเป็นกำลังใจให้เลยนะคะขอให้สมหวังดังใจปรารถนานะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทั้งคู่และก็การเงินนะคะและเรื่องการงานด้วยนะคะขอให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ